ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องเจ้าตัวนี้กันนะครับ เป็นเมาส์ gaming นะครับ เป็น Logitech รุ่น G เจ็ดศูนย์สาม นะครับ เป็น Light Speed เป็น Wireless Gaming นะครับ ก็คือเมาส์ไร้สายนั่นเองนะครับ คือโดยปกติแล้วเนี่ยลุงมาเล่นเกมก็คือจะมีเป็นเมาส์ wireless อยู่แล้วนะครับ ก็คือจะเป็นรุ่นนี้นะครับ ก็คือจะเป็น Logitech G สามศูนย์สี่ นะครับ แต่ว่าเราได้ทำการซื้อตัวนี้มาใหม่แล้ว ต้อนรับกับงาน Commart นั่นเองนะฮะ ซึ่งโดยปกติเนี่ยตามหน้าร้านจะขายอยู่ประมาณ สามพัน กว่านะครับ แต่ว่าในแอปพลิเคชันพวกเอ่อ Shopee Lazada อะไรพวกนี้ผมเคยเห็นอยู่ประมาณ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทแล้วแต่นะครับ แต่ว่าอันนี้มีโปรโมชั่นของงาน Commart นะครับ อันนี้ได้มาในราคา สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมา unbox ให้ดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าสเปคต่างๆ คือถ้าเป็นสาย gaming แบบจริงจังซีเรียสอะผมเห็นส่วนใหญ่ก็คือจะใช้แบบเขาเรียกว่าอะไรเมาส์ที่มีสายนะครับ แต่ว่าเราแบบเป็น gaming ที่ไม่ได้จริงจังอะไรมากนะครับ ก็คือแบบมันไม่ต้อง react real time อะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้ก็คือถือว่าดีมากๆแล้วนะครับ พวกสเปคเนี่ยก็ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ Logitech ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมา unbox ให้ดูว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับโอเค ก็ข้างในก็หมดแล้วนะครับ อันนี้เป็นใบเสร็จนะครับ โอเค นี่ก็จะเป็นคู่มือในภาษาต่างๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวเก็บไว้อันหนึ่งก่อน เอาไว้ดูทึบแล้วก็จะมีเป็น Color Collection โอ้จะเป็นเซตของ Logitech นะครับ ก็จะแบบเป็นพวกมีสีต่างๆด้วยนะ แต่ว่าอุปกรณ์ทั้งหมดที่เราใช้เนี่ยของเวลาลงมาเล่นเกมนะครับ จะมีแค่เมาส์นี่แหละที่เป็นของ Logitech นะ แต่หูฟังคีย์บอร์ดอะไรเนี่ยเราจะใช้ของ HyperX นะครับ ก็คือไม่มีสปอนเซอร์นะพูดได้ แล้วนี้ก็มีแบบเป็นแผ่นกระดาษนะครับ เป็นแบบโลโก้ Logitech นอกนั้นก็แถมสติกเกอร์ Logitech มาหนึ่งอันนะครับปั๊บอ่ะมาทีนี้มาดูบ้างนะครับว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีสายตัวนี้นะครับเมาส์ตัวนี้มันจะไม่ได้ใส่ถ่านแล้วนะครับ ก็จะเป็นชาร์จไฟ หัวชาร์จเป็นไมโคร ยู เอส บี นะครับ ยังไม่ใช่ ยู เอส บี Type C นะครับ แล้วก็ตรงนี้ ตัวนี้ก็จะมีตัวรับสัญญาณมาให้นะครับ ตรงนี้นี่ปึ๊บ นี่นี่ตัวรับสัญญาณนะครับ เสียบตรง ยู เอส บี เข้าหลังคอมได้เลยนะครับ ตรงนี้ปึ๊บ ดันเข้าไปก่อน แล้วนี้เขาก็บอกว่า เขาจะแถมตัวตุ้มน้ำหนักมาให้นะครับ เป็นแบบ สิบ กรัมนะครับ อันนี้สิบ กรัม ตุ้มน้ำหนักอันนี้นี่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 ตุ้มน้ำหนักนะครับ สิบ กรัม เขาบอกว่าเอาไว้ถ่วงเมาส์นะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมา จัดการให้ดูนะครับ แต่ก่อนอื่นเลย เราก็จะมาเทียบให้ดูก่อน ขนาดนะครับ ซึ่งโดยปกติอย่างที่บอกคือใช้ G สามศูนย์สี่ มานะครับ รู้สึกว่ามันค่อนข้างเล็กไม่ค่อยถนัดมือเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ทนใช้มานานมากแล้ว ทีนี้มาเทียบดูนะครับ มันก็สังเกตถ้าอย่างที่เห็นนะครับ คือมันจะค่อนข้างใหญ่กว่าตัวตัวเดิมที่ใช้นะครับ ตัวตัวใหม่ตัว เจ็ดศูนย์สาม นะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ ปุ่มด้านข้างเนี่ยก็จะใหญ่กว่า แล้วก็จะตรงนี้มันจะตัวของ G สามศูนย์สี่ เนี่ยมันจะเรียบ แต่ตรงของ G เจ็ดศูนย์สาม เนี่ยตัวนี้มันจะมีโค้งรับกับรูปมือของเรานะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็แล้วแต่ความถนัดนะครับ feeling ในการกดนะฮะคล้ายๆกัน ตัวลูกกลิ้งตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ กดได้เหมือนกันนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่ตัวนี้จังหวะกดเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีเสียง ตัวนี้กดจะมีเสียงปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันจะค่อนข้าง firm กว่านะครับ แล้วก็จะมีคลิกด้านบนนี้ feeling คล้ายๆกันนะครับ แล้วก็ feeling กดข้างๆนะครับ อันนี้จะเล็กๆนะ อันนี้จะใหญ่กว่านะครับ แล้วก็เข้ากับสันมือได้มากกว่านะครับ อันนี้ก็คือนิ้วโป้งมันจะอยู่ตรงๆเวลากด แต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้มันจะเอียงนิดนึง จะ ใช้งานได้สะดวกกว่านะครับ ซึ่งเวลาเลือกซื้อเมาส์เนี่ยแนะนำว่าให้ไปลองของจริงนะครับ จะได้รู้ว่า feeling ในการใช้งานมันเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรื่องน้ำหนักเดี๋ยวมาดูกันว่าน้ำหนักเป็นยังไงนะครับ แตกต่างกันไหม โอเค ตัว G สามศูนย์สี่ นะครับ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ ประมาณ เก้าสิบหก กรัมนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้เป็นตัว G เจ็ดศูนย์สาม นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ เก้าสิบสี่ กรัมนะครับ เกือบ เก้าสิบห้า ถ้าอยากให้มันหนักเพิ่มก็ใส่ตัวถ่วงเข้าไป ก็เพิ่มอีก สิบ กรัมนะครับ ประมาณนี้ เขาแนะนำว่า ให้อยู่ห่างจากตัวเมาส์เนี่ยประมาณ เขาเรียกว่า ยี่สิบ เซนนะครับ ไม่เกินนั้นนะครับ เพื่อที่จะได้รับสัญญาณได้ดีนะครับ แล้วก็เวลาชาร์จไฟเนี่ย เขาบอกว่าตรงนี้มันจะมีไฟขึ้นเตือนตรงตรงลูกกลิ้งตรงนี้นะครับ ในกรณีที่แบตมัน low นะครับ เราก็สามารถเสียบตัวนี้เพื่อชาร์จไฟได้เลยนะครับ อันนี้เขาก็พันมาให้เรียบร้อยนะครับ ขออนุญาตแกะนิดนึงนะฮะ แบตตัวนี้มันจะเป็นแบตลิเธียมนะครับ ตัวนี้ นะฮะก็คือชาร์จไฟ ถ้าเป็นตัวตัว G สามศูนย์สี่ ตัวนี้มันจะใช้ถ่านนะครับหนึ่งก้อนเป็น สอง เอ นะครับ ซึ่งเคยเคยซึ่งเคยเล่นๆอยู่แล้วก็แบตหมดนะครับ แกะเรียบร้อยแล้ว เวลาชาร์จมันก็จะมีเขี้ยวของมันอยู่นะครับ ก็เสียบเข้าไปได้ทั้งอันเลยนะครับปุ๊บอย่างเงี้ยปุ๊บ ปึ๊บเนี่ยนะครับ ก็จะพอดี แล้วก็ตัวนี้ก็เสียบกับคอมเพื่อเป็นการชาร์จไฟนะครับ หรือในกรณีที่ เขาบอกว่า ถ้าใช้กับพวก โน้ตบุ๊กหรืออะไรพวกนี้ มันก็จะไม่ไกลเกิน ยี่สิบ เซนใช่ไหมครับ ตัวรับสัญญาณกับตัวเมาส์เนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆกัน มันก็คือรับสัญญาณได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าถ้ามันอยู่ไกลเกินไป เขาบอกว่า ให้ต่อไอตัวตัวเนี้ยตัวสายนะครับ เขาก็จะให้เอาตัวนี้ สายนะครับ ต่อกับแป้นนี้ปุ๊บ แล้วก็ไปเสียบหลังคอม แล้วก็เดินลากมาปุ๊บ แล้วก็เอามาไว้ ให้มันใกล้ๆกับเมาส์นะครับ ก็คือเอาตัวเนี้ยเสียบกลับเข้าไป อย่างนี้ปั๊บเนี่ยแล้วก็ลากมาสมมุติว่าด้านหลังเนี่ยเป็นคอมนะเราก็ต่อจากตู้คอมมาปึ๊บลากมา แล้วก็ให้มันมาอยู่ด้านหน้าเมาส์นะครับ แล้วก็ใช้งานมันก็จะวางลักษณะ แบบประมาณนี้นี่แล้วก็ใช้งานนะครับ เพื่อสัญญาณที่จะเสถียรกว่านะครับ เขาแนะนำอย่างนั้นจากที่ร้านนะครับ อืมโดยรวมอย่างอื่นก็ ไม่ได้มีอะไรนะครับแล้วก็ตรงด้านล่างจะเป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับ ตรงนี้ ทีนี้ในกรณีที่อยากจะใส่ตุ้มถ่วง ก็ ตรงนี้นะครับ ก็เอาตุ้มถ่วงเนี้ยใส่เข้าไปปุ๊บ นะแล้วก็ วางได้เลย มันก็จะแบบมีน้ำหนักขึ้นมานะครับ แบบว่า มันก็จะได้อีกฟีลลิ่งหนึ่งนะครับ เมาส์เราก็จะรู้สึกว่ามันมีน้ำหนัก มากขึ้น แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ เอาออกมาได้นะครับ เวลาเอาก็คือกดให้มันหนักนิดนึงนะครับ แล้วก็มันจะเป็นแบบเป็นแม่เหล็กปุ๊บ แล้วก็ดึงออกนะครับ แล้วก็เอา ตัวตัวตัวถ่วงเนี่ยมันออกมา แต่ตอนเอาออกนี่มันจะเอาออกยากนิดนึงนะครับ ก็ต้องแงะๆมันนิดนึง เดี๋ยวขอลอง feeling ตรงนี้มันจะเป็นแม่เหล็กนะครับ ค่อนข้างดูดตรงเนี้ย ดีปั๊บเนี่ยอ่ะ เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เวลาจะเอาออกก็กดจึ๊ก แล้วดึงออกมาแต่ตอนเอากลับเข้าไปนะครับ มันจะเป็นแม่เหล็กมันจะดูด อย่างนี้เลยนะฮะอ่ะอืม feeling มันก็จะแบบเบาๆหลงเหลงหลงเหลงนิดนึงนะ ถ้าคนชอบให้มันมีน้ำหนักหน่อยก็ใส่ตุ้มถ่วงก็ดีครับอ่ะ เราก็ใส่ไปเลย มีอะไรเราก็โทษตุ้มถ่วงแล้วกันอ่านะครับ ลองใช้ดูนะครับว่าชอบแบบไหนนะครับ ตรงนี้ก็จะแบบ เป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรทำให้มันลื่นๆนะครับ อยู่กับตัว แผ่นรองเมาส์นะครับ มันก็ จะลื่นๆนะครับ ก็ไม่ทำให้ตัวนี้มันไม่ได้ขูดเกินไปนะครับ ซึ่งของ Logitech ทำมาดีมากนะ ตัวนี้ใช้มานานแล้วก็ยังไม่พังเลย ยังไม่ไม่สึกไม่กร่อนเลยตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวยังไงเอาไปลองต่อคอมดูแล้วจะเอาไปลองใช้กันดูนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มใช้เมาส์นะครับ เราก็มาเปิดโปรแกรมของตัว Logitech ก่อนนะครับ ตัวนี้นี่เรา Connect เรียบร้อยแล้วตัว เจ็ดศูนย์สาม Lightspeed นะครับ ตอนนี้เราชาร์จแบตแล้ว มันก็จะโชว์ว่าแบตเราเนี่ยชาร์จไว้อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ตัวเมาส์นะครับ อันนี้มันสามารถ ตั้ง rate ต่างๆได้นะครับ ตรงนี้มันสามารถปรับสีได้ด้วยนะครับ ทีนี้เราจะมาตั้ง ดี พี ไอ นะครับ ก็มีคลิปสอนการตั้ง ดี พี ไอ เมาส์ไปแล้วนะครับ เวลามันจะเปลี่ยนค่าตรงนี้ อ่า อันนี้ก็คือตั้งค่าได้ ห้า ค่านะครับ เริ่มแรกเดิมทีมันจะมาแค่ สี่ ค่าแบบนี้นะ เราก็สามารถตั้งแล้วก็เปลี่ยนไปแล้วแต่ความชอบของเราได้เลยนะครับ อันนี้ตรงนี้เราจะมาตั้งเป็น สามพันสองร้อย แล้วก็ตั้งอีกอันนึงเป็น เอ่อ จริงก็พอแล้วนะ แค่นี้ก็ได้ สี่ จุดก็ได้ ปุ๊บ เวลาเรา กด เนี่ยมันก็จะโชว์ด้านด้านล่างนะครับ อันนี้คือ เพิ่มเป็น สามพันสองร้อย ก็คือคลิกปุ่มตรงนี้เนี่ย เนี่ยมันก็จะเปลี่ยน นะครับ ปุ๊บ อ่า อะไรอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเป็นเมาส์ตัวเดิมนะครับ เป็น ตัว จี สามศูนย์สี่ ตัวนะฮะ เวลามันเปลี่ยนมันจะขึ้นไฟตรงใกล้ๆปุ่มตรงนี้ว่าเราเปลี่ยนเป็นเท่าไหร่แล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้มันจะไม่ขึ้นโชว์เนาะ เราก็ดูจากตรงนี้เอาละกันว่ามันเปลี่ยนเป็นเท่าไหร่ นะครับ ตรงนี้ตั้งไว้ พันหกร้อย ตรงนี้เซตทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็กดปิดได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาลองเข้าเกมกันดู อันนี้สมมุติถ้าจังหวะเลื่อนเมาส์เนี่ยเรารู้สึกมันเร็วไป เราก็กดอีกทีนึงก็จะลด speed ลงนะครับ นี่เราตั้งวิธีตั้งไว้แล้วนะครับในการตั้งเมาส์ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับการแกะกล่องตัว G เจ็ดศูนย์สาม Logitech ตัวนี้นะครับ เนี่ยมันก็ ในความเห็นส่วนตัวคือมันวางได้พอดีมือนะครับ แต่ว่าขนาดมือของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะครับ อันนี้รู้สึกพอดีมือกว่านะครับ กว่าตัวเก่าเยอะเลย ยังไงใครสนใจก็ไปลองจับแล้วก็ลองตัดสินใจดูว่าจะซื้อไม่ซื้อนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับลุงม้าหาเรื่องครับ สวัสดีครับ